สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเบียร์ ทู เจ บี ครับ กับการรีวิว Metal Build อีกตัวหนึ่งก็คือ Gundam F เก้าสิบเอ็ด Chronicle White Version นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหน้ากล่องของมัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่โชว์ แล้วก็กล่องตัวนี้มันจะมีสองชั้นก็คือมีชั้นข้างในอีกชั้นหนึ่งคือนี่ครับ ก็จะขึ้นเป็นรูปตัวกันดั้มเลยที่โชว์หน้ากล่อง แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นท่า action และนี่ก็คือของที่เราจะได้ทั้งหมดนะครับของ Gundam F เก้าสิบเอ็ด ตัวนี้ ก็จะมีนี่ อันนี้ก็คือตัวหุ่นปึ๊บนี่เป็นแบบนี้เลยครับ เขาจะแพ็คมาให้แล้วก็มีอ่าหุ้มพลาสติกไว้กันไว้หน่อยหนึ่งครับ แล้วก็จะมีแพ็คอ่าก็จะมีแพ็คแผงปืน แล้วก็อ่าพวก weapon ของมันบางส่วน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ก็จะเป็นแพ็คอ่าตัวเขาเรียกว่าไหล่ แล้วก็อ่าตัวแพ็คข้างหลังนะครับ นี่ แล้วก็อีกอันนึงก็ฐาน นี่อย่างนี้ คราวนี้ แล้วก็มีอีกส่วนก็คือคู่มือ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ อ่าผมแนะนำให้เปิดดูคู่มือก่อนที่จะเริ่มมาประกอบลองเล่นดูนะครับ ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็มาดูตัวคู่มือนะครับ ของ เอฟ เก้าสิบเอ็ด ก็ข้างในหน้าแรก หน้าแรกกับหน้าสองอาจจะระบุเรื่องของพวกอุปกรณ์ที่เราได้รับมาครับ พวกแบบอ่าพวก beam rifle พวกอ่าอุปกรณ์เสริม หรือไม่ก็อะไหล่สำรองที่ตัวกันดั้มตัวนี้ครับ แถมมา มันก็จะเป็นดังรูปนี้เลยนะครับ นี่นี่ส่วนข้างล่างตรงนี้เป็นลูกเล่นของส่วนหัวนะครับ ส่วนหน้าต่อๆมา มันจะเป็นเรื่องของอวิธีการประกอบ แล้วก็ลูกเล่นต่างๆของมันนะครับ มันก็จะมีอ่าอันนี้ก็จะบอกเลยว่าส่วนหัวต้องต่อยังไง ส่วนแพ็คหลังต้องใส่ยังไง แล้วก็พวกการเก็บ beam saber แล้วก็ส่วนของลูกเล่นของตัวหัวไหล่หรือแบบตัวแขนอย่างนี้ครับ จะมีประมาณนี้ หน้าต่อมาก็เช่นกันครับ ก็เป็นลูกเล่นเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้จริงๆมันมีจุดขยับหรือแบบ อ่าลูกเล่นค่อนข้างเยอะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ นี่มันจะมีประมาณนี้ ตรงหัวไหล่ก็ดึงออกมาได้ แพ็คหลัง อ่า ปืนที่เก็บ รวมถึงลูกเล่นที่แพ็คหลังนะครับ นี่เป็นประมาณนี้ หน้าต่อมาก็เป็นลูกเล่นเช่นกันครับ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นฐาน นี่ แล้วก็เล่นของมัน จะมีประมาณนี้เลยครับ ตัวคู่มือก็จะบอกลูกเล่นทั้งหมดของมันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็คือตัวโมเดลหุ่นเลยนะครับ ที่เอาจากกล่องแล้ว รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ นี่ อันนี้ด้านหน้า ส่วนไหล่ ส่วนอีกไหล่อีกด้านหนึ่ง ก็แขน อ่ะ อันนี้ด้านหลังครับ จะเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้ตัวหุ่นคร่าวๆน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอะไรส่วนเสริมทั้งหมดของมันนะครับ ว่าจะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ส่วนเสริมทั้งหมดที่มีนะครับ ของตัว เอฟ เก้าหนึ่ง อันนี้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ส่วนเสริมของตัว เอฟ เก้าหนึ่ง ครับ มันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมไล่ไปทีละชุดแล้วกัน ก็คือชุดแรกอาจจะเป็นชุดของตัวแพ็คหลังก่อน ซึ่งแพ็คหลังอ่ะ มันจะแยกออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนอ่า booster ข้างหลังจะมีอยู่สองอัน อันนี้เป็น booster อ่าครับ เป็นประมาณนี้ครับ นี่ อีกอันหนึ่งก็เช่นกัน นี่ คราวนี้ ลูกเล่นของมันน่ะ คิดว่าน่าจะเป็นตามการ์ตูนเลยครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ดูมาก็ขออภัยด้วยถ้าพูดอะไรไม่ถูกไป คราวนี้มันจะมีปีกที่ตัวพวกอาวุธหรือไม่ก็ปีกเสริมนะครับ ที่ต่อกับตัว booster ข้างหลัง ซึ่งมันจะแยกออกเป็นตามตัว booster เลยนะครับ ก็คือนี่ booster อันนี้ มันจะใส่คู่กับสองปีกนี้ นี่ นี่ และสองอันนี้ก็คือทำเป็นปืนได้ด้วย เช่น จะดึงออกมาอย่างนี้ อ่า นี่ นี่ขึ้นมา แล้วก็งัดตัวที่ถือปืนขึ้นมาแบบนี้ครับ ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับ ดึงออกมาแล้วก็ นี่ ก็นี้ออกมา ประมาณนี้ครับ ครับ แล้วก็ booster อันเนี้ยครับ มันจะต่อได้กับแพ็คอีกอันหนึ่งก็คือนี่ แพ็คนี้ ซึ่งเป็นปืนเหมือนกัน แต่ว่าการใช้อันสองอันเนี้ย มันคือต้องเอามาประกอบรวมกัน มันจะได้เป็นแพ็คหลังอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็อันนี้ booster อีกอันนึง จะเอามาใช้ต่อกับตัว อ่า <coughs> ปีกอีกสองคู่ก็คือ คู่นี้ มันจะต่อส่วนข้างล่าง แล้วก็ คู่บนนี่ มันจะต่อส่วนข้างบนครับ คู่คู่ล่างนะครับ ของแต่แพ็ค อ่าแพ็คหลังอันที่สองนะครับ ลูกเล่นมันจะมีนี่ดึงอันนี้ออกมาได้ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ นี่ ตรงนี้ขยับอย่างนี้ นี่มันเอาไว้ถือ เอาไว้ เอาไว้ยืนงี้ได้ หรือไม่ก็จับถือข้างล่างแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ มันจะมีที่เอาไว้ให้จับอยู่ ครับผม นี่ตัวนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เหมือนกัน นี่ ดึงออกมาได้ แล้วก็เปิดออกมา ก็มีอันนี้ออกมาให้จับ แล้วก็ ปีกคู่บนนะครับ อีกอันหนึ่งนี่ มันจะดึงออกมาอย่างนี้ได้ แล้วก็ นี่ ก็ดึงอันนี้ออกมาครับ รูปแบบมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ได้ทั้งสองข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ด้วย ได้ด้วยเช่นกัน นี่นี่ ปึ๊บออกมาอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ครับ ส่วน อุปกรณ์ของแพ็คหลัง น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนอุปกรณ์อันอื่นต่อนะครับ ครับ แล้วก็นี่ก็คือตัวอะไหล่ที่เหลือส่วนที่เหลือนะครับ นอกจากแพ็คหลัง ของตัว เอฟ เก้าหนึ่ง นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเป็นส่วนๆเลยนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง มันก็จะมีส่วนหัวอีกอันนึง นี่ อ่า แต่ว่ามันไม่เชิงเป็นหัวอะไหล่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลูกเล่นของมันน่ะ มันจะแตกต่างกับหัวที่ใส่อยู่ กับตัว เอฟ เก้าหนึ่ง ปัจจุบันนะครับ นี่ ปึ๊บพอใส่เข้ามามันก็จะปากปิด ถ้าดึงขึ้นไปก็ปากเปิดนี่ครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ มีส่วนเขามาให้อีกอันนึง อ่า อันนี้บางส่วนเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้แกะออกจาก อ่า ซองพลาสติกนะครับ เพราะว่ากลัวหาย มันจะมีส่วนปากอีกอันนึง นี่ นี่ครับ ส่วนปากของตัวหุ่นนะครับของหัวครับ แล้วก็ ส่วนของ อันนี้นี่ อันนี้คือตัวเดือยที่เอาไว้ต่อกับตัวฐานนะครับ อันนี้คือต่อที่ตรง booster ข้างหลังนะครับ แล้วก็ เดือยอีกอันนึงนี่ เอาไว้ต่อตรงตูดของมัน ครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่เหลือก็จะมีอ่าเดี๋ยวไล่จากข้างบนเลยนะครับ ก็จะมีตัวไหล่ อ่าจะมีตัวไหล่ให้อีกคู่หนึ่ง ซึ่งรูปแบบลูกเล่นอ่ะ มันจะแตกต่างจากตัวไหล่อันเดิมอ่าอันที่ใส่กับหุ่นอยู่นะครับ อ่าครับ เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ปืน อ่าครับ ก็จะมีปืนอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ ตัว beam rifle อันหนึ่งนี่ประมาณนี้ แล้วก็ ตัว อ่า beam saber นี่ แล้วก็ตัวที่จับของ beam saber นะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ปึ๊บ ต่อมา ก็จะมี นี่ ซึ่ง อันเนี้ยมันจะมีที่ใส่ไว้กับหุ่นน่ะอยู่สองที่ก็คือตรงที่เก็บพวก beam saber ครับ มันจะใส่ไว้อันนึง แล้วก็อันนี้ อ่า อันนี้ก็คือเอาไว้ใส่ที่แขนข้างซ้ายครับ ก็ จะเป็นเหมือนกันก็คือ แยกเป็นสองรูปแบบก็คือใส่ข้างซ้ายมันจะมี อันนึงที่เปิดออกมาเป็นโล่ ก็คือเขาแยกอะไรไว้ให้เลยครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เอาไว้เป็นตัวปิด ตัวบูทด้านหลังนะครับสำหรับในกรณีที่เราไม่ได้ใส่ตัวปีกที่มันมีอยู่กับบูทอันแรกนะครับ นี่เป็นอันนี้ แล้วก็ตัวมือ ตัวมือเขาจะมีมาให้ทั้งหมด อ่าห้าคู่ครับ ก็จะมีมือแบแล้วก็มือจับปืนคู่หนึ่ง อันนี้ก็มือจับ beam saber ครับ จับดาบอีกคู่หนึ่ง แล้วก็มือกำแบบที่ไม่ได้ถืออะไรไว้ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นคู่ที่ใส่ไว้กับหุ่น ก็คือเป็นมือจับปืนเหมือนกันครับ ส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดของตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็ส่วนที่เหลืออีกส่วนหนึ่งก็คือฐานนะครับ ตัวฐานรอง อ่าสำหรับตั้งตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีเขียน ลายไว้เลยว่านี่เป็น ของ เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับ โดยรูปแบบทั่วไปมันจะเป็นเหมือนฐานของ Metal Build ทั่วไปเลยครับ ที่มีมาตอนนี้ ก็จะเป็นฐานธรรมดาแล้วก็ อันนี้คือตัวขา ที่ต่อครับนี่แบบนี้ อืม ได้ปกติครับประมาณนี้ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูจุดขยับก่อนนะครับว่าตัวหุ่น มีจุดขยับ เป็นยังไงบ้างครับนี่ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูตรงแขนก่อนนะครับ ตรงแขนก็จะยกได้ ประมาณนี้ แต่ว่าอย่าไปขยับฝืนมากครับอันนี้น่าจะสุดแล้วของตัวนี้ขอพับตรงนี้ขึ้นได้เท่านี้ อืม นี่เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ ตรงส่วนตัวมันจะเป็น เอ่อเป็นงานคานงัดขึ้นลงได้ประมาณนี้ครับ หมุนเอวได้แค่ประมาณหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ขึ้นลงนี่ ตรงส่วนข้างๆก็จะมียกขึ้นดูได้ประมาณนี้ ขึ้นลงได้ประมาณนี้ขยับ เป็นเดือยขยับไปอย่างนี้ ครับสองข้าง ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ ของ อุปกรณ์ของมันนะครับ สองข้างเลยข้างนี้เอาไว้ใส่บีมเซเบอร์นี่ ก็จะเป็นที่ใส่นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ต่อมาตรงส่วนขาไปได้สุด ไปได้สุดเลยครับนี่เท่านี้ ก็ ตรงนี้ก็งอขึ้นได้เท่านี้ เตะขึ้น ได้ประมาณนี้ ตรงส่วนข้อขาก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ตรงนี้หมุนได้เท่านี้ครับ แล้วก็ สองข้างนั้นนะครับข้างนี้ก็เหมือนกัน เตะขึ้น ก็หัก ไปข้างหลังนะครับแล้วนี่ ปึ๊บ แล้วก็ ด้านซ้าย ได้เท่านี้ ปึ๊บ ลงส่วนข้อเท้าขึ้นลง ตรงนี้หมุนได้ประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้คือจุดขยับของมันนะครับแล้วก็จะมีนี่ตัวนี้อีกอันหนึ่ง นี่ นี่ครับเป็นเดือยเอาไว้ต่อตัวปีกข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูนะครับว่ามันมีตรงไหนที่เอาไว้ใส่ตรงไหนได้มั่งนะครับ มันก็จะมีอ่าเดี๋ยวยกก่อน นี่ มันจะมีที่ใส่ตรงนี้ของทางฝั่งซ้ายมือของตัวหุ่นนะครับ อ่านี่ มันจะเป็นที่ใส่เอาไว้ใส่บีมเซเบอร์ครับนี่ดึงออกมาแล้วก็หมุนขึ้นมาข้างหน้า หมุนจากล่างขึ้นมาข้างหน้าครับ นี่แล้วก็เอาตัว ตัว ด้ามจับอะครับของ beam saber ใส่เข้าไปตรงๆเลยครับ นี่มันจะล็อกพอดีเสียงดังกรึก นี่ หมุนพลิกด้านอันนี้แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ให้มันลงล็อกพอดีครับ จะได้ประมาณนี้ ส่วนของทางด้านขวาของตัวหุ่นนะครับ แล้วก็งัดขึ้นมาครับ ประมาณนี้ แล้วก็มันจะไว้ใส่ตัวนี้ ใส่เข้าไปพอดีนี่ ก็ปิดไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีแขนด้านซ้ายนะครับ ที่เอาไว้ใส่นี่ตัวโล่นะครับ ก็จะมีสองอันก็คือแบบที่ยังไม่ได้กางนี่อย่างนี้ กับแบบที่กางแล้ว กางชิวแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาใส่ดู ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เวลาถอดก็ดึงออกมาหน่อยนึง ส่วนอีกอันนึงแบบที่ยังไม่ได้กางชิวนะครับ เห็นไหม ก็เอาแปะเข้าไปเลย ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็อยู่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนใส่แพ็คหลังกันนะครับ ครับผม แพ็คหลังก็จะมีนี่ นี่ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ตัวปีกของมันนะครับ ตัวปีกของมันจะมีเดือยติดอยู่ที่หุ่นนะครับ นี่เป็นอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆใส่ทีละข้าง อันนี้ก็ใส่มาแล้วนะครับ นี่ส่วนแพ็คหลังแบบแรกนะครับ รูปแบบของแบบแรกคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูใส่แพ็คหลังอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวไหล่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูการใส่แพ็คหลังอีกแพ็คหนึ่งนะครับ อ่า ตัวปีกครับ นี่มันจะเป็นตัวสวม แล้วก็เอามาสวมเข้าไปในอันนี้ ในเดือยที่มีอยู่นะครับ ถอดแพ็คตัวเก่าออกแล้วก็ค่อยๆเอานี้ใส่เข้าไปครับพอเสียบเข้าไปก็จะอยู่ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้มันก็จะมีตัวลูกเล่นของปีกนะครับ ก็คือเลื่อนลงมาปุ๊บ ก็จะมีเปิดปากกระบอก ดึงอันนี้ออกมาได้ แล้วก็มีดันงัดอีกอันหนึ่งเพื่อให้ตัวปืนออกมานะครับ เป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็มีที่ถือใส่มือ เวลาถือก็ถือจับยัดเข้าไปครับหลังจากที่เราใส่ตัวปิด อ่า เดือยปิด ตัวปิดเดือยของ อ่า ใส่ปีกแบบแรกนะครับ แล้วก็เอานี้ ตัวแพ็คมาใส่เลยครับ เรียบร้อยครับ นี่มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ สำหรับตัว เอฟ เก้าหนึ่ง ก็รายละเอียดน่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว ข้อดีข้อเสียกันแล้วนะครับ ข้อดีข้อเสียของตัวนี้เดี๋ยวผมไล่จากข้อดีก่อนเลยละกัน ข้อดีก็คือ ตัวนี้ ราคาค่อนข้างย่อมเยาหน่อย แล้วก็ลูกเล่นอุปกรณ์ของมันนะครับค่อนข้างเยอะ คือเราเอามาประกอบเล่นได้หลายรูปแบบอะครับ อืมทั้งท่าโพสทั้งท่าตั้งโชว์หรือจุดขยับอะไรแบบนี้มันค่อนข้างเยอะ มันเลยทำให้เราแบบเล่นได้หลายรูปแบบมากขึ้น แล้วก็ข้อเสียของมันก็คือตัวหุ่นนะครับ เท่าที่ผมลองจับลองเล่นดูอะจุดที่เป็นเหล็กอะค่อนข้างน้อย แล้วก็บางจุดขยับอะพอมันเป็นพลาสติกอะมันทำให้การเสียหายมันค่อนข้างง่าย คราวนี้เราก็เลยเวลาเราจะถอดหรือเราจะประกอบอะแนะนำให้ดูตามคู่มือประกอบไปด้วยนะครับ ครับผม สำหรับตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด ก็จะมีประมาณนี้นะครับ